พวกนี้นะครับก็จะเป็น Red Oak นะครับที่ที่ปลูกเอาไว้นะครับผมอันนี้ก็ประมาณ หนึ่งสัปดาห์นะครับ ที่ลงไว้พอดีเมื่อคืนฝนตกหนักนะครับแล้วก็เมื่อวานผมใส่ปุ๋ยไปพรวนดินใส่ปุ๋ยไปมันก็เลยมีที่มันล้มบ้างอะไรบ้างนะครับไอ้ปุ๋ยมานะครับผมเสียวมากเลยนะครับหมา มันจะย่ำนะครับเนี่ยครับ พวกนี้มันก็โดนฝนเม็ดใหญ่ๆนะครับมันก็จะมีมีล้มบ้างอะไรบ้างนะครับใบก็มีที่มันช้ำไปนะครับ แต่อันนี้นี่อันนี้ก็จะหนักหน่อยนะครับอันนี้คือโดนโดนบาบูนนะครับบาบูนเหยียบนะครับเข้าไปเหยียบก็เหยียบผัก ย่ำผักไป หักไปนะครับก็เดี๋ยวผมค่อยมาแก้อีกทีหนึ่งพอดีฝนจะตกแล้วนะครับผม สวัสดีครับพบกับ Dhammada Samun อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในคลิปที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ได้ดูวิธีการติดตั้งแล้วนะครับแล้วก็รีวิวเรื่องของกระบะแสนดีถุงแสนดีกันไปแล้วในคลิปนี้นะครับผมจะมาแนะนำวิธีการในการผสมดินนะครับสำหรับการปลูกผักในกระบะแสนดีซึ่งดินที่ผสมเนี่ยนะครับก็จะ เหมาะนะครับกับพวกผักที่เป็นผักสลัดนะครับพวกที่รากมันอ่อนๆอย่างเงี้ยนะครับในการที่จะชอนชัยในดินเนี่ยที่ผสมในสูตรของที่ทำบนกระบะแสนดีเนี่ยนะครับก็จะ ค่อนข้างที่จะร่วนซุยนะครับเหมาะกับการปลูกผักสลัดหรือว่าผักที่รากแบบอ่อนๆนะครับผม ครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าขั้นตอนการผสมดินในกระบะแสนดีของเราเนี่ย ต้องมีส่วนผสมอะไรบ้างมาดูกันเลยครับ รองพื้นชั้นแรกนะครับผม รองพื้นชั้นแรกนะครับเราจะใช้มะพร้าวสับนะครับ อันนี้จะเป็นชิ้นใหญ่นะครับผมใช้ ครึ่งกระสอบนะครับ เนี่ยนะครับครึ่งกระสอบนะครับ อันนี้คือครึ่งกระสอบหนึ่งลูกอันนี้คือที่ผมซื้อมานะครับหนึ่งลูกจะอยู่ที่เจ็ดสิบบาทนะครับจะเป็นมะพร้าวสับชิ้นใหญ่ เราก็เกลี่ยไปนะครับ ให้มันอยู่รองพื้นให้ทั่วนะครับพยายามให้อย่าให้ตรงไหนมันนูนขึ้นมาเป็นพิเศษนะครับ ให้มันทั่วๆ เกลี่ยนะครับ เนี่ยครับเรียบร้อยรองพื้นด้วยรองพื้นด้วยมะพร้าวมะพร้าวสับชิ้นใหญ่นะครับ ขั้นตอนต่อมานะครับมาถึงส่วนของการผสมดินนะครับผม การผสมดินเนี่ย ผมจะใช้ดินแบบนี้นะครับ ดินในลักษณะเนี้ยแบบเนี้ยเดี๋ยวผมแกะออกมาให้ดูนะครับว่า มันจะ เป็นแกลบดำค่อนข้างเยอะนะครับอย่างเงี้ย เนี่ยนะครับ อันเนี้ย แบบเนี้ยนะครับเขาเขียนว่า เนี่ยครับดินเกษตรผสมมูลไส้เดือนนะครับ แต่จริงๆแล้วเนี่ยถ้าท่านเห็นนะครับอันเนี้ย แกลบดำเยอะมากนะครับแกลบดำค่อนข้างที่จะเยอะทีเดียว ผมใช้ไอ้แบบที่แกลบดำเยอะๆเนี่ยนะครับแบบเนี้ยอันนี้ผมซื้อมาสิบถุงร้อยนะครับผมจะใช้แบบนี้ทั้งหมด ห้ากระสอบเอ้ยห้าลูกนะครับห้าถุงห้าถุงดินสำหรับดินดินถุงแบบนี้นะครับห้าถุง แล้วก็ ดินเนี่ยครับ ดินผสมใบก้ามปูนะครับ หนึ่งถุงนะครับ แล้วก็ ดินขุยไผ่นะครับหนึ่งถุง อ่ะไหนๆก็ขาดแล้วผมก็เทเลยนะครับ คือสาเหตุที่ผมใช้คือทั้งหมดเนี่ยมันเจ็ดถุงนะครับสาเหตุที่ผมใช้คุณสมบัติมันไม่เหมือนกันนะครับถ้าจะสังเกตดูเนี่ยไอ้พวกที่เป็นผสมใบก้ามปูกับ กับตัวที่เป็น ดินขุยไผ่เนี่ยเขาจะมีเนื้อดินที่เยอะกว่านะครับอันนี้จะเป็นแกลบดำค่อนข้างที่จะเยอะเพราะฉะนั้น ผมก็ไม่ได้ใช้ตัวที่เป็น เป็นดินขุยไผ่หรือว่าดินใบก้ามปูเยอะเพราะว่า ผมมีประสบการณ์เรื่อง เรื่องการ รากเน่ามาอย่างโชคโชนนะครับก็ผมก็เป็นห่วงว่าเดี๋ยวถ้าเกิดเราใช้ดินในส่วนที่มันมีอัตราของอัตราส่วนของเนื้อดินเนี่ยเยอะเกินไปนะครับมันก็จะทำให้เกิดอาการรากเน่าได้นะครับผมผมก็เลยเออใช้เป็นแบบนี้ดีกว่าแล้วจากที่จากที่ลองเอาตัวสลัดเรดโอ๊กลงนะครับก็พบว่า มันร่วนซุยดีนะครับรากมันก็ชอนชัยได้ดีดีมากๆเลยเพราะว่าตอนนั้นผมผสมดินเพาะผิดผิดส่วนนะครับมันก็เลยทำให้รากมันไม่ค่อยแข็งแรงแล้วก็ ตัวใบเลี้ยงเนี่ยบางทีใบเลี้ยงขาดด้วยมีเป็นตะไคร่ขึ้นมาเจิ่งนองอะไรอย่างเงี้ยนะครับมันก็ก็เลย ค่อนข้างจะเป็นห่วงนะครับในการที่พอเวลาเอามาลงในถุงเพาะนะครับแต่ว่ากลายเป็นว่าพอลงในถุงเพาะ แล้วผสมในในส่วนแบบเนี้ย ผักมันโตไวนะครับรากมันกลายเป็นว่ารากมันแข็งแรงกว่าที่ไอ้ส่วนผสมดินเพาะของผมเนี่ยผมก็จะไปปรับปรุงนะครับผมก็รู้ละว่าเออตรงไหนที่ผมทำผิดพลาดไปนะครับผมก็จะไปปรับปรุงตรงตรงส่วนของดินเพาะนี่อีกทีหนึ่งอันนี้ก็คือเป็นสูตรที่ที่โอเคแล้วนะครับผมลองมาละว่าว่ามันมัน work สำหรับพวกผักสลัดอะไรพวกอย่างนี้นะครับอันนี้ครับสูตรนี้โอเคเลยนะครับเดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าส่วนผสมเป็นยังไง ทีนี้ก็มาแกะดินต่อนะครับอันนี้ไปแล้วสองถุงนะครับก็ผมก็ ใส่เพิ่มอีกนะครับเป็นสี่ถุงไปก่อนนะครับผม นี่นะครับดินสี่ถุงก่อนนะครับ จากนั้น ขี้วัวนะครับเอาขี้วัวลง อันนี้ครึ่งกระสอบนะครับ ครึ่งกระสอบก่อนนะครับเราใช้ทั้งหมดหนึ่งกระสอบนะครับ ขี้วัวเนี่ยขี้วัวตัวนี้นะครับเป็น ปุ๋ย ขี้วัวที่หมักแล้วนะครับผมมันเย็นแล้วผมหมักเอาไว้หมักเตรียมเอาไว้แล้วถ้าของท่านเนี่ยยังไม่ได้หมักนะครับก็ ใช้ผสมไปก่อนก็ได้นะครับแล้วก็ <coughs> ค่อย พอทำทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยค่อยลองลองดูไปเรื่อยๆเอามือสอดเข้าไปในดินนะครับว่ามันเย็นแล้วหรือยังเราค่อยค่อยปลูกนะครับผมแต่อันนี้ผมหมักเอาไว้แล้วหมักเตรียมเอาไว้มีทั้งขี้ไก่ขี้วัวแล้วก็ปุ๋ย ปุ๋ยหมักที่เอามารวมกันเอาไว้อีกทีหนึ่งซึ่งผมก็เอาไว้ ให้กับพวกผักต่างๆนะครับตัวนี้มันหมักเอาไว้แล้วเพราะฉะนั้นมันก็สามารถที่จะใช้ได้เลยนะครับ ต่อไปนะครับเอ่อผมจะใส่ ขุยมะพร้าวนะครับตัวนี้จะเป็นขุยมะพร้าวที่ผม แช่น้ำทิ้งเอาไว้แล้ว แล้วมันก็จะมีตัวมะพร้าวสับชิ้นเล็กๆน้อยๆนะครับอย่างเช่นชิ้นชิ้นอย่างเงี้ยนะครับชิ้นเล็กๆนะครับผสมกันอยู่ ไอตัวขุยมะพร้าวเนี่ยนะครับผมใช้ครึ่งกระสอบนะครับ เราก็จะใส่ลงไปนะครับ ค่อยๆผสมไป ครึ่งกระสอบนี่คือใช้ในการผสมสำหรับหนึ่ง หนึ่งถุงกระบะแสนดีนะครับครึ่งกระสอบนะครับตัวขุยมะพร้าวเนี่ยเพราะว่าเราเน้นให้มันมีโพรงอากาศนะครับ หลังจากนั้น อันนี้นะครับ แกลบดำนะครับผมใส่แกลบดำอีกครึ่งกระสอบนะครับผม ต่อไปนะครับ แกลบเก่านะครับอันนี้เป็นแกลบดิบที่ทำให้เก่าแล้วนะครับ ผมทำให้เก่าด้วยน้ำหมักขี้วัวนะครับสำหรับสูตรในการทำแกลบเก่าเนี่ย เดี๋ยวผมจะให้ลิงก์การทำเอาไว้ ข้างใต้คลิปวิดีโอตัวนี้นะครับอันนี้ก็จะเป็นแกลบเก่านะครับผมแกลบเก่าใช้ครึ่งกระสอบนะครับ เนี่ยนะครับสังเกตเห็นว่าเก่าแล้วนะครับอย่าใช้แกลบดิบที่เพิ่งซื้อมานะครับ อันนั้นยังใช้ไม่ได้นะครับต้องทำให้เก่าก่อนนะครับผม ทีนี้ ตัวนี้นะครับขี้ไก่นะครับผมใช้หนึ่งถังนะครับอันนี้น่าจะ แปดลิตรมั้ง นะครับโดยประมาณนะครับผมก็ซื้อมาจากร้านยี่สิบบาทนะครับก็ผมก็ใช้หนึ่งถังนะครับผมก็ผสมลงไป มันอาจจะดูแฉะๆหน่อยนะครับแต่ตัวนี้ผมหมักแล้วท่านอย่าใช้ แบบที่เอามาใหม่ๆและยังไม่ได้หมักนะครับมันจะร้อนมากนะครับอย่าใช้นะครับอันนี้ผมหมักไว้แล้วมันมี เปียกนิดหน่อยนะครับในอยู่ในส่วนที่ผมเอาไว้หมักเนี่ยมันมันเปียกแต่ว่ามันไม่มีหนอนมันไม่เน่านะครับแล้วก็ไม่เหม็น อันนี้ก็เย็นเรียบร้อยแล้วนะครับ สามารถที่จะใช้ได้เลยเพราะผมหมักเอาไว้กับ อย่างขี้วัวผมผมก็หมักเอาไว้กับพวก น้ำหมักหน่อกล้วยนะครับอันนี้ก็หมักไว้กับน้ำหมักหน่อกล้วยเหมือนกันน้ำหมักจุลินทรีย์นะครับ ก็พร้อมใช้นะครับตัวนี้ เดี๋ยวเราก็ จะ ผสมนะครับผสมกันสักรอบหนึ่งก่อนนะครับผม คลุกกันสักรอบก่อน นะครับ อันนี้ก็คือที่คลุกไปแล้วนะครับรอบหนึ่งนะครับเราก็มาใส่ที่เหลือต่อเลยนะครับ ดินนะครับ อันนี้แบบสิบถุงร้อยนะครับ แต่แล้วแต่นะครับบางเจ้าเขาก็จะแปดถุงหกถุงอะไรแล้วแต่นะครับ อันนี้เป็นใบก้ามปูนะครับ ใบก้ามปูนี่ก็เนื้อดินเยอะนะครับ ดินถุงสุดท้ายนะครับผม
เทลงไปนะครับ
ขี้วัวนะครับที่เหลือครึ่งกระสอบเมื่อกี้ เทลงไปนะครับ ให้หมด นะครับผม อ่าเกลี่ยๆหน่อยนะครับ เกลี่ยๆมันไปก่อนนะครับ แล้วก็ ตัวนี้นะครับ ขุยมะพร้าวที่ยังเหลืออยู่นะครับเราก็ ตรงเนี้ยผมจะค่อยๆเติมเข้าไป คลุกไปเติมไปนะครับ จนกว่าจะหมดของครึ่งกระสอบนะครับผม โดยประมาณเนี้ย ในหนึ่งกระบะแสนดีถุงแสนดีของเราเนี่ยนะครับเนี่ยนะครับก็จะ ใช้อยู่ประมาณเนี้ยครับประมาณของ ของตัวถังผสมปูนเนี่ยนะครับใช้ประมาณประมาณเนี้ย ประมาณใช้เยอะเหมือนกันนะครับผม ถ้าเกิดผสมก่อนนะมันก็จะดีกว่ามา ค่อยๆเทใส่หรือว่าผสมอยู่ข้างในนะครับ มันจะทำให้มัน เข้ากันได้ดีกว่า นะครับผมแต่ถ้าเกิดท่าน ซื้อกระบะแสนดีตัวนี้ไปแล้วท่าน ปลูกผักบนดาดฟ้าหรือว่าปลูกผักในบริเวณบ้านแล้วท่านไม่มี พื้นที่หรือว่าในการ ตัว ผสมปูนเนี่ยนะครับก็ ก็ทำในกระบะแสนดีก็ได้นะครับแต่ว่ามันอาจจะไม่ค่อยไม่ค่อยไม่ค่อยทั่วถึงเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวผมก็จะคลุกอันนี้นะครับอีกรอบหนึ่งนะครับผมไอ มะพร้าวสับยังมีอยู่นะครับก็เดี๋ยวผมจะ คลุกไปใส่ไปนะครับมันจะได้ทั่วๆกันนะครับผม แล้วเราก็จะ ผสมอีกรอบนะครับ ก็เหนื่อยเหมือนกันนะครับ ถือว่าออกกำลังกาย นะครับ ร่างกายแข็งแรง โอเคครับ นี่ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ที่เราคลุกผสมเมื่อสักครู่นะครับ หลังจากนั้นเราจะเอาอันนี้นะครับ ใส่เข้าไปในกระบะหรือว่าถุงแสนดีของเรานะครับ ถุงสำหรับปลูกผักนะครับผมอ่าแล้วก็ตักเข้าไปนะครับ ใส่ไปนะครับ นี่นะครับก็จะเป็นดินที่เราใส่ลงไปในกระบะถุงแสนดีเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็พยายามเกลี่ยให้เท่ากันนะครับ พอเวลาที่เราลงผักไปแล้วเนี่ยมันจะได้ได้ได้ดินแล้วก็ได้สารอาหารที่เสมอกันครบถ้วนนะครับผม ท่านอาจจะคิดว่าแค่นี้เสร็จแล้วนะครับ ยังไม่เสร็จนะครับ เดี๋ยวเราจะเอาจุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับหนึ่งขัน จะใช้ขันที่มีด้ามจับนะครับหนึ่งขันผสมกับน้ำนะครับ ใส่ในบัวรดน้ำสิบลิตรนะครับ ถังสีฟ้าเนี่ยนะครับ เราก็เอามารดราดอีกครั้งหนึ่ง เดี๋ยวมาดูกันนะครับว่าทำยังไงสำหรับสูตรของจุลินทรีย์หน่อกล้วยเนี่ยเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์เอาไว้ด้านล่างนะครับของคลิปนะครับผม แต่ถ้าเกิดท่านไม่สะดวกในการทำก็สามารถซื้อได้นะครับ ผมก็เริ่มคิดแล้วเหมือนกันนะครับ ว่าผมก็ อยากทำขายเหมือนกันนะครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับว่าทำยังไงต่อ อ่าครับผมก็มาดูกันนะครับ อันนี้ก็เป็นจุลินทรีย์หน่อกล้วยนะครับ ก็มีฝ้าขาวๆนะครับ ผมก็จะใช้ขันเนี่ยนะครับ มีด้ามจับขันหนูน้อยสีเหลืองของผมเนี่ยนะครับ ตักมานะครับ อันนี้เราก็ไม่ได้กรองหรือว่าอะไรนะครับ เราก็ตักกันแบบ บ้านๆแบบนี้เลย ไม่ต้องมีพิธีรีตองนะครับ อ่ะก็เอาประมาณนี้นะครับผมอยู่ประมาณนี้ แล้วผมก็เอามาใส่อยู่ในบัวรดน้ำนะครับ ผสมกับน้ำไป อย่างนี้ นะครับ ไม้แล้วก็คนสักหน่อยนะครับผม ให้เข้ากัน เนี่ยนะครับ อ่า เสร็จแล้วเราก็เอาเจ้าเนี่ยนะครับ ไปรดราดใส่ในดินที่ผสมแล้ว ของเราที่อยู่ในกระบะแสนดีครับผม ครับผมเราก็จะลดราดไปนะครับ นี่นะครับ ลดไปให้หมดเลยนะครับ เพื่อเป็นการเพิ่มจุลินทรีย์ให้กับดินนะครับ อ่าเรียบร้อยนะครับ คือสูตรนี้นะครับถ้าท่านทำวันนี้นะครับพรุ่งนี้เย็นเนี่ยท่านก็สามารถที่จะลงผักปลูกได้เลยนะครับอย่าง ที่ผ่านๆมาของผมเนี่ยผมทำเอาไว้ตอนช่วงก่อนเที่ยงนะครับทำผสมดินเอาไว้ก่อนเที่ยงเนี่ยพอตอนเย็นปุ๊บผมมาปลูกก็ปลูกได้เลยนะครับไม่ไม่ผักก็ไม่ตายนะครับผักสลัดก็ไม่ตายก็โอเคนะครับไม่ได้มีปัญหาอะไรไม่ได้ว่าดินร้อนหรืออะไรก็เย็นดีนะครับ ตัวนี้นี่ก็เอ่อถ้าเกิดจะปลูกเนี่ยสามารถปลูกได้เลยนะครับแต่ของผมเนี่ยผมยัง ยังไม่ปลูกนะครับเพราะว่าผมจะปลูก baby cos แล้วพอดีผมเพิ่งลง ทำเมล็ดมันเนี่ยเพิ่งบ่มเมล็ดเพาะเมล็ดมันไปเมื่อวานนี้นะครับมันก็ยังไม่เอ่อเหมาะกับการเอามาปลูกนะครับผมก็จะเดี๋ยวผมจะเอาฟางคลุมเอาไว้ก่อนนะครับเมื่อเวลามันโอเคแล้ว ถึงเวลาที่จะเอาลงแปลงปลูกแล้วเนี่ยผมก็จะเอาตัวผักเนี่ยมาปลูกนะครับโดยกระบะแสนดีเนี่ยผมจะใช้ปลูกผักสลัดทั้งหมดนะครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้เอาไว้ปลูกผักอย่างอื่นผักอย่างอื่นก็จะมีเป็นแปลงปลูกหรือว่าปลูกในกระถางบ้างอะไรบ้างนะครับ ครับผมก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็เอาฟางมาคลุมเอาไว้แล้วเพื่อเอ่อทำให้ ดินเนี่ยมีความชุ่มชื้นอยู่เสมอนะครับแล้วก็เดี๋ยวก็จะคอยเอาน้ำนะครับมาลดราด ที่หน้าดินนะครับผม แล้วก็จากที่เราทำเมื่อกี้นะครับดินมันก็เหลืออยู่ประมาณเนี่ยครับถังหนึ่งนะครับมันก็ผมก็เก็บเอาไว้เดี๋ยวเอาไว้ไปปลูกต้นไม้ต่อได้นะครับปลูกผักปลูกต้นไม้ต่อได้มันก็ร่วนซุยดีนะครับผม ก็หวังว่าจะสามารถเป็นไอเดียให้กับสำหรับหลายๆท่านได้นะครับในการใช้กระบะหรือว่าถุงปลูกผักแสนดีเนี่ยนะครับแล้วก็ แนวทางในการปรุงดินนะครับว่าจะต้องใช้อะไรบ้างและใช้ปริมาณเยอะแค่ไหนนะครับซึ่งพอทำจริงๆแล้วนะครับ ใช้เยอะเหมือนกันนะครับก็ เหนื่อยนะครับตัวเปียกทั้งตัวเลยนะครับผมก็ถ้าเกิดท่านนะครับไม่คุ้นชินกับการใช้แรงหรือว่า ทำเรื่องพวกประมาณนี้นะครับก็ค่อยๆทำนะครับไม่ต้องหักโหมนะครับผม เพราะว่าผมเองเนี่ยผมก็มีประสบการณ์นะครับเพราะว่าผมจับแต่เมาส์จับแต่เมาส์ปากกาอะไรเงี้ยนะครับพอเวลามาทำพวกอย่างเงี้ยแรกๆเนี่ยฟิตจัดทำนู่นทำนี่นะครับก็นิ้วล็อกนะครับพยายามให้มีความสมดุลนะครับทางสายกลางนะครับเราจะไม่ตึงไปหย่อนไปนะครับผมก็ทำไปเรื่อยๆนะครับแล้วเดี๋ยวมันจะปรับตัวได้แต่ไม่ต้องหักโหมนะครับเหนื่อยก็พักหยุดพักกินน้ำอะไรก่อนนะครับผม หวังว่าคลิปนี้จะสามารถเป็นประโยชน์ทั้งสำหรับท่านและกับผู้อื่นได้นะครับก็ต้องขอขอบคุณนะครับที่ดูคลิปนี้มาจนจบหากท่านคิดว่าคลิปนี้สามารถที่จะเป็นประโยชน์ได้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับ Dhammada Samun ด้วยนะครับและสุดท้ายนี้ขอให้ทุกท่านนั้นมีความเจริญทั้งทางโลกและทางธรรมตลอดไปครับผมขอบคุณมากครับสวัสดีครับ